มาเบิ่งอีกอันหนึ่งพี่น้อง นี่ก็คือ ไพลดำอีกชนิดหนึ่ง ตัวนี้เป็นชนิดที่สาม เป็นชนิดเป็นชนิดที่สามนะคะ ตัวนี้เพิ่นจะเป็นหัวดำเลยพี่น้องจ้า หัวเพิ่นเวลาเฮาอันนี้ขึ้นมาแล้วเพิ่นจะเป็นสีดำเลยเนาะ ใส่นอหัวเพิ่นแบบนี้ เดี๋ยวจะเอาหัวเพิ่นให้เบิ่ง ตัวนี้หักออกเวลาหักออกแล้วเพิ่นจะเป็นหัวสีดำเลยพี่น้อง แต่เขาจะไม่หอมเหมือนเหมือน คือสองตัวที่แล้วเนาะเพิ่นจะบ่มีกลิ่นหอมแบบนั้น อันนี้ หัวเพิ่นจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้เป็นเป็นหัวอ่อนเพิ่นเนาะพี่น้อง ตัวนี้เป็นหัวอ่อนแต่ถ้าเป็นหัวแก่ๆเพิ่นหักออกแบบนี้เพิ่นจะกลายเป็นสีดำเลย ตัวนี้เขาก็เรียกไพลดำเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนจริงตัวไหนปลอม ตัวนั้นก็เวลาหักออกเพิ่นก็จะเป็นสีชมพู อยู่ไปดุนๆเพิ่นก็จะเป็นสีดำคือกัน ตัวนี้ตัวนี้ก็มีกลิ่นหอมเหมือนกันจ้ะแต่ไม่ไม่ไม่เหมือนกลิ่นของว่านไพลเลย หอมกลิ่นของเพิ่นก็บ่คือเนาะบ่คือว่านไฟนะ แต่ว่าดอกเพิ่นยังคืออยู่ อืม หัวเพิ่นจะเป็นแบบนั้น แต่คนที่เขาให้มาปลูกเขาก็ว่าเป็นไพลดำนะจ๊ะตัวนี้ แต่กลิ่นเขาจะไม่หอมเหมือนตัวที่เอาให้ดูเมื่อวาน เหมือนตัวที่อัปเดตลงไปแล้วนะคะ ดอกเพิ่นก็คือพี่น้องดอกเพิ่นคือเนาะ คือดอกหวานไฟอยู่แต่ว่าเพิ่นจะเป็นดอกใหญ่กว่านี่จ้ะ ดอกเพิ่นจะเป็นใหญ่กว่าใหญ่กว่าในรูปแบบเดียวกัน ไม่เหมือนตัวที่เอาลงไปเมื่อวาน ตัวที่ลงไปเมื่อวานดอกเขาจะอยู่ติดดินเลย เป็นดอกเล็กๆแต่ตัวนี้เป็นดอกจริงๆนี่ดอกดอกเขาโตขนาดนี้แหละ เขาจะเหมือนเหมือนว่านไพลมากแต่กลิ่นเขาไม่ใช่ กลิ่นเขาไม่เหมือน ไม่หอมเหมือนว่านไพลบ้านเรา เนาะ หัวเพิ่นจะประมาณนี้แหละ ตัวนี้เป็นหัวอ่อน แต่ถ้าเขาเป็นหัวแก่ๆนะเวลาเราหักออกแบบนี้เขาจะเป็นสีดำเลย กลิ่นเขาจะไม่หอมเหมือนว่านไพล ไม่รู้ตัวไหนจริงตัวไหนปลอมนะเพื่อนๆ แต่ตัวนี้ไม่เคยกิน <laughs> ไม่ไม่ไม่เคยกินนะเนี่ย แต่สองตัวนั้นจะกินประจำ สองตัวที่เอาลงไปแล้วมีสีขาวแล้วก็สี สีอะไรสีชมพูนะที่เอาให้ดูเอาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเมื่อวานเนาะค่ะ ตอนนั้นจะกินหน่อเขากินหน่ออ่อนๆเขา ตอนนี้ยังไม่เคย เขาบอกว่าเอามาปลูกไว้กันผีกันปอบคือกันอย่าพี่น้องจ้า เพิ่นก็เป็นสมุนไพรของเพิ่นคือกันนะคะ เนี่ย ตัวนี้เป็นสีดำจริงๆ ถ้าหัวเขาแก่มาจริงๆแล้วหัวเขาจะเป็นสีดำสนิทเลย มันจะมันจะแตกต่างกันที่กลิ่นของหัวเขาความหอมของหัวเขาจะไม่เหมือน ส่วนตัวนี้จะไม่เหมือนไม่เหมือนหัวของว่านไพลนะคะกลิ่นของเขา ความหอมของเขาจะไม่เหมือนกัน ส่วนสองตัวที่อัปเดตลงไปนั้นกลิ่นหอมของเขาจะเหมือนกันเดะเลย มีแตกต่างตัวนี้ตัวนี้จะจะใบก็ไม่เหมือนแล้วก็ดอกอีกดอก ดอกเขาจะเหมือนกันกับดอกว่านไพลมาก ตัวนี้ใบเขาจะใหญ่กว่า รู้สึกใบเขาจะใหญ่กว่าแล้วก็สั้นกว่าว่านไพลที่เอาลงไปแล้วส่วนสองตัวนะเขาจะเหมือนกันมาก นะคะเพื่อนๆ ไม่รู้ตัวไหนจริงตัวไหนปลอม ถ้าใครมีความรู้เรื่องนี้ก็ช่วยบอกทีนะคะ ช่วยบอกให้หน่อยนะคะเพื่อนๆจ้า ก็จะพยายามอัปเดตลงให้ดูเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจที่มีให้บ้านบุญมีมาตลอดนะคะเพื่อนๆจ้า ฝากไว้คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆขอบคุณค่ะบ๊ายบาย